นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้นภัยผ่านสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม
ขณะนั้นท่านมีอายุได้สิบเก้าปี และคำอธิษฐานนั้นก็ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจของท่านตลอดมา ท่านขมักเขม้นทำงานมากยิ่งขึ้น เมื่อรวบรวมทรัพย์ได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งเพียงพอที่จะให้มารดาของท่านใช้จ่ายไปได้ตลอดชีวิต จึงตัดสินใจออกบวชเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีฉายาว่าจันทสโรภิกขุ ท่านจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องได้เพียงพรรษาเดียว ก็ได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดพระเชตุพน ซึ่งถือเป็นวัดแรกที่ท่านได้ศึกษาทั้งวิปัสสนาธุระและคันธธุระ ท่านจันทสโรภิกขุไม่เคยย่อท้อต่อการเรียน ท่านจะไปแสวงหาความรู้จากพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น โดยข้ามฟากไปเรียนที่วัดอรุณราชวราราม ฝั่งตรงข้าม ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หรือมิฉะนั้นก็จะไปยังวัดมหาธาตุ หากมีเวลาพอก็จะมายังวัดสุทัศน์ แล้วเลยต่อไปยังวัดสามปลื้ม เพื่อให้ได้ความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้น เมื่อท่านได้จำพรรษาณวัดพระเชตุพนนานพอสมควร ท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาตามวัดต่างๆ เช่นที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี และย้อนกลับไปจำพรรษาที่วัดสองพี่น้อง อันเป็นบ้านเกิดของท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านเป็นผู้รักการปฏิบัติธรรมมาก คือตั้งแต่บวชแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ได้ปฏิบัติกรรมฐานมาอย่างต่อเนื่อง ท่านได้เดินทางไปจำพรรษาณวัดต่างๆ เพื่อศึกษาค้นคว้าธรรมะเพิ่มเติมอยู่เป็นประจำ ในระหว่างพรรษาที่สิบสอง ท่านได้ไปจำพรรษาณวัดโบสถ์บน อำเภอบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ขณะที่จำพรรษาได้กึ่งพรรษา ท่านก็หวนระลึกถึงความตั้งใจจริงในการบวชตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี โดยปฏิญาณว่าจะบวชจนตายนั้น บัดนี้ก็ได้บวชมาย่าง สิบสอง พรรษาแล้ว ของจริงแท้ที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านเห็นนั้น ตนยังไม่บรรลุ ยังไม่รู้ ไม่เห็น จึงสมควรที่จะเจริญกรรมฐานอย่างจริงจังเสียที เมื่อตกลงใจเช่นนั้นแล้ว ก็มีความคิดที่จะทำความเพียรอย่างอุกฤษในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้ว ท่านก็รีบทำภารกิจต่างๆให้เรียบร้อย เพื่อจะได้ไม่มีเรื่องกังวลใจ เสร็จแล้วจึงเข้าไปนั่งเจริญสมาธิภาวนาในพระอุโบสถ โดยตั้งใจว่าหากยังไม่ได้ยินเสียงกองเพลก็จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่ เมื่อตั้งใจดังนั้นแล้ว ก็หลับตาภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความปวดเมื่อยและอาการเหน็บชาได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ความกระสับกระส่ายก็เริ่มติดตามมา แต่ก็ต้องทนนั่งต่อไป เพราะได้ตั้งสัจจะไปแล้ว ในที่สุดใจก็ค่อยๆสงบลงทีละน้อย และรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน เห็นเป็นดวงใสบริสุทธิ์ ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ ติดอยู่ที่กลางกาย ใจชุ่มชื่นเบิกบานยังบอกไม่ถูก เย็นวันนั้น หลังจากทำภารกิจต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กลับไปที่พระอุโบสถอีกครั้ง และได้ตั้งสัตยาธิสถานมั่นว่า หากไม่บรรลุธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุแล้ว ก็จะยอมสละชีวิต ไม่ลุกจากที่เป็นอันขาด ดวงกลมใสบริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย ยังคงความใส และยิ่งใสสว่างมากขึ้น และขยายใหญ่ขนาดเท่าดวงอาทิตย์ ขณะที่ยังคงนิ่งอยู่นั้น ก็มีเสียงผุดจากกลางดวงสว่างว่า มัชฌิมาปฏิปทา ขณะนั้นก็มีจุดเล็กๆเรืองสว่างแสงวาบขึ้นมาจากกลางดวงนั้น และค่อยๆขยายขึ้นจนขนาดเท่ากับดวงเดิม แล้วดวงเดิมก็หายไป ท่านได้เปล่งอุทานว่า เออ มันยากอย่างนี้นี่เอง ถึงได้ไม่บรรลุกัน ความเห็น ความจำ ความคิด ความรู้ ต้องรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน เมื่อหยุดแล้วจึงดับ เมื่อดับแล้วจึงเกิด เมื่อหยุดใจไปเรื่อยๆ ท่านจึงเห็นกายต่างๆ ผุดซ้อนกันขึ้นมา จนกระทั่งถึงธรรมกาย มีลักษณะสันฐานคล้ายพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูม แต่ใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่า จากนั้นท่านได้ทบทวนในสิ่งที่ท่านได้ค้นพบ ทำใจให้ละเอียดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านได้เห็นนิมิตเป็นวัดวัดหนึ่ง ซึ่งท่านจำได้ว่าเป็นวัดบางปลา และเห็นได้ว่าที่นั่นจะมีผู้มีบุญ สามารถบรรลุธรรมได้ดังที่ท่านได้บรรลุ หลังจากออกพรรษา ท่านก็ได้เดินทางไปยังวัดบางปลา เพื่อสอนสั่งที่ท่านค้นพบ จนกระทั่งมีผู้สามารถปฏิบัติธรรมเจริญรอยตามท่านได้ เป็นพระภิกษุสามรูปและคฤหัสถ์สี่คน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่วิชาธรรมกาย